น้องมาแล้ว เบิ่งเด้อครับ
ใจเย็นๆ ลายเซ็นน้องเดี๋ยวรอถ่ายรูปเสร็จ
ว่าจะเอาบัตรมาลืมว่าจะบัตรมาให้เส้นลืมเลย
รถแข่งหมด
บัตรแข่งอ่ะ
ผมไปเส้นอยู่พูดแล้วศรีสะเกษ
ผมไม่ได้ไปเมื่อนั้นนะผมไปวันที่สาม ไปละพามาแลนหาส่งลูกเฮ็ดเรียนต่อ
ออกไปเอาก็ได้
ว่าบ่ได้แล้วอยู่บ้านนะนะ
ว่า
คลองทวีบ่นะ
ผมเอาใส่หน้ารถไป
อืม ตั้งใจจะออกมาเดี๋ยวเอาลืมได้ยังไง
เซ็นเซ็นนี่ก็ได้เซ็นใส่ใส่ตังก็ได้
เออ
แบงค์ร้อยแบงค์อะไรเซ็นก็ได้
ต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับ
มาแล้วต้องเอาสักรูปหน่อยเดี๋ยวก็หามาไม่ถึง
ใช่เดี๋ยวมาไม่ถึงอีก มาแล้วต้องเอา ไม่เอาไม่ได้
ที่ผมดู
วันนั้นก็ได้พอน้องนะไอ้ห้าห้าสี่อ่ะไอ้ห้าสี่สี่อ่ะ
ผมก็ได้ถึงได้ถึงได้มีค่ารถไปศรีสะเกษ
นั่นแหละ ผมขอจริงๆเลย
ผมขอ
ขอน้องเลยอ่ะ
ได้จริง
ได้จริงๆอ่ะ แล้วผมก็ได้ไปทำบุญอ่ะบอกผมบอกจะไปทำบุญเพราะว่าบ้านผมจากบ้านนั้นอ่ะไปประมาณ
ก็ไปศรีสะเกษมา
ผมอยู่ศรีเกษไง
เหมือนกันผมก็บอกนี่อยู่สมุทรปราการบอกหญิงพ่ออยากไปทำบุญด้วยขอให้พ่อถูกผมซื้อซื้อหวยตอนไหนด้วยตอนบ่ายสอง
ผมซื้อตอนห้าโมง
ได้สามได้สามตัวตรง
อ่าแต่มัน
ซื้อสามกลับไง
นิสัยผมอ่ะสี่สี่ออกแล้วผมก็เลยไม่ซื้อเยอะ
เหมือนกันผมไม่ซื้อผมซื้อแต่สี่ห้า สี่ห้าสี่สี่ไม่ซื้อเลย
สี่สี่ห้าอันผมไม่ซื้อ
ผมซื้อใน
ผมซื้อห้าซีซี
ซื้อในเว็บได้อยู่
ลงทุนสองร้อยก็ซื้อห้าซีซี ไป เจ็ดสิบแต่เอาห้าไอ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 ตัวนั้นอ่ะเป็นห้าห้าสิบอีกตัวหนึ่งสามสิบ
ผมก็ได้ได้ค่ารถไปนู่นเกือบห้าหมื่น กลับมารถพังอีกซ่อมรถอีกหมื่นกว่า
เออนั่นแหละได้ไปทำบุญกับน้อง
เออได้ตังค์ซ่อมรถ
แล้วก็เอาบัตร เลขบัตรอ่ะได้อีก เลขบัตรมันเก้าหนึ่ง
อืม
ก็ไปซื้อลอตเตอรี่หกหนึ่ง เลขบัตรก็ได้อีกก็เลยโชคดีไป
ถ่ายรูปต่อแถวเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
แถวแถวฝั่งนี้นะครับตั้งแถวฝั่งนี้นะครับ ถ่ายรูปต่อแถวฝั่งนี้นะครับ ใครต่อแถวตัดอยู่แค่ตรงนี้นะครับ
หลวงซาน้อย สวยนะครับใกล้จะเสร็จ
การหน่อยเนี่ย
เอกลิขสิทธิ์